โหมโรงก่อนเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้นะครับซึ่งเป็นการโคจรกลับมาพบกันของยอดทีมฝั่งอังกฤษครับอย่างทีมลิเวอร์พูลพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจากฝั่งของสเปนนะครับแมตช์นี้จัดการแข่งขันที่สตาดเดอฟรองซ์ครับที่ประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสนะครับซึ่งทั้งสองทีมนั้นเคยพบกันมาแล้วในนัดชิงนะครับเมื่อปี 2018 แมตช์นั้นลิเวอร์พูลแพ้ไปนะครับ1-3 แมตช์นั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง LONGKHONG SPORT จะมาทบทวนความจำให้ฟังกันนะครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it.
ย้อนไปเมื่อปี 2018 ครับการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับแมตช์ชิงแมตช์นั้นต้องบอกว่าแฟนๆของทั้งสองฝั่งต่างมั่นใจในทีมของตัวเองครับแต่เกมเริ่มไปได้ไม่นานครับทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับปะทะกับเซร์คิโอ รามอสทำให้เขาบาดเจ็บที่บริเวณแขนนะครับเล่นต่อไม่ได้จึงต้องเปลี่ยนออกนาทีนั้นนะครับแฟนๆของลิเวอร์พูลต่างหัวใจตุ้มๆต่อมๆนะครับเพราะว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือซุปเปอร์สตาร์อันเป็นที่รักของเหล่าเดอะค็อปนะครับแต่รามอสทำให้เขาเจ็บจนต้องร้องไห้เดินออกจากสนามครับนาทีนั้นน่าสงสารมากๆและเริ่มต้นครึ่งหลังมาไม่นานนะครับเทพยอริสคาริอุสก็ปล่อยของนะครับซึ่งจะเล่นบอลบิวอัพจากแดนหลังนะครับพยายามจะส่งบอลให้กองหลังแต่ทำไปทำมาครับเจ้ากรรมผ่านบอลให้เบนเซม่าสกัดบอลกระดอนเข้าประตูไปง่ายๆนะครับหลังจากนั้นคาริอุสก็เสียผู้เสียคนจนถึงทุกวันนี้นะครับไปต่อไม่เป็นกันเลยทีเดียวนับว่าเป็นตราบาปสำหรับเขาก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้คาริอุสนะครับว่าจะสามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับลูกเตะมุมซาดิโอมาเน่ช่วยให้ลิเวอร์พูลตีเสมอเรอัลมาดริดได้นะครับตอนนั้นทุกอย่างเท่ากันแล้วนะครับแต่เจ้ากรรมยังไม่ขนาดนั้นนะครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆคาริอุสปล่อยของเป็นครั้งที่2ครับทำพลาดนะครับจากลูกยิงไกลของแกเรตเบลนะครับเห็นบอลมาแต่ไกลครับมั่นใจจะเซฟอยู่แต่ทำไปทำมาบอลลั่นเข้าประตูไปซะงั้นนะครับคาริอุสหลังจากนั้นก็เกมก็เป็นของฝั่งเรอัลมาดริดนะครับกลายเป็นว่าแกเรตเบลที่เปลี่ยนตัวลงมาทำให้ยิงได้2ประตูแล้วครับช่วยให้เรอัลมาดริดเอาชนะไปได้ในแมตช์นั้นจบเกมครับในศึกนัดชิงปี 2018 ครับเป็นเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายได้ชูถ้วยนะครับซึ่งถ้าลิเวอร์พูลครับไม่มีความผิดพลาดส่วนบุคคลในวันนั้นนะครับ ก็น่าคิดอยู่นะครับว่าเกมจะจบออกมาอย่างไรนะครับล่าสุดนะครับดานี่ คาร์วาคาลครับแบ็คขวาของเรอัลมาดริดนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงเหน็บแนมโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับปีกทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลโดยเจ้าตัวหวังว่าลิเวอร์พูลจะแพ้อีกครั้งนะครับให้กับเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศรอบนี้นะครับซึ่งเมื่อก่อนนั้นเคยแพ้ไปแล้วนะครับ1-3 ในนัดชิงฤดูกาลที่ 2018 ที่ผ่านมานะครับซาลาห์ถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่นาทีที่ 31 นะครับเนื่องจากรามอสทำพิษนะครับบาดเจ็บออกไปและหวังว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่บาดเจ็บอีกเป็นครั้งที่ 2 ในนัดชิงรอบนี้นะครับเขาได้เปิดเผยกับสื่อเอาไว้ว่าอย่างนี้นะครับผมไม่รู้ว่า ซาลาห์หรือลิเวอร์พูลมีอารมณ์อยากล้างแค้นบ้างหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าถ้าคุณแพ้นัดชิงชนะเลิศของแชมเปี้ยนส์ลีกคุณย่อมอยากมีโอกาสแก้ตัวกับทีมเดิมอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นคุณคงจะคิดว่าอยากจะเอาคืนทีมนั้นให้ได้ผมหวังว่าการแพ้เรอัลมาดริดเป็นครั้งที่ 2 ในวันนี้มันจะทำให้ซาลาห์คงจะไม่ช้ำใจมากเกินไปนะซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้ครับในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ครับเรอัลมาดริดต้องเป็นฝ่ายเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้นะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์ก็มีนักข่าวไปถามเขานะครับว่าระหว่างแมนซิตี้กับเรอัลมาดริดซาลาห์อยากพบใครครับซาลาห์ก็บอกไปอย่างไม่ปิดบังอะไรนะครับบอกว่าเขาต้องการจะพบกับเรอัลมาดริดซึ่งความหมายก็ชัดเจนอยู่แล้วครับซาลาห์อยากล้างตาครับเพราะว่าพริกเข้าตาแกนั่นไงเล่นไปแล้วบ้าจริงๆเชียวซาลาห์นะครับอยากจะเล่นกับเรอัลมาดริดอีกครั้งครับในรอบชิงเพื่อเป็นการล้างตาในนัดที่แพ้ไปแบบไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นที่เข้าใจกันได้ซึ่งคืนนี้ครับแฟนๆของทั้ง2ทีมนะครับก็ต้องมาตั้งตารอนะครับตี 2เรามีนัดพบกันนะครับชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์บอก LONGKHONG SPORT กันด้วยนะครับสำหรับใครที่กำหมัดรออยู่ก็ขอให้สมหวังกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ LONGKHONG SPORT ด้วยนะครับจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้ทุกวันเลย
Whole new generation, I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.